สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวพราว น้องซันวงศธร พี่น้อง สุขสันต์วันขึ้นปีใหม่ 2568 พี่น้องจ๋า น้องซัน พระเอกซันโพสต์ร่ายยาวแบบนี้ แพรวพราวหลุดคอมเมนต์ทันที พี่น้อง แม่นหยังเนาะ ก็คือว่าล่าสุดอันเพิ่นก็เข้าดาวน์นำกันอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง น้องซันพงศธรก็โพสต์แคปชั่น ปีใหม่นี้ไม่พิมพ์ยาว สั้นๆ ความสุข ความโชคดี การเริ่มต้นสร้างรอยยิ้ม และฝ่าฟันไปด้วยกันครับนางเอก ทุกสุขที่ต้องเจอกับดำรงชีวิตและการงานเริ่มต้นและแก้ไขเดินต่อฝ่าฟันไปครับข้างๆ และขอบคุณทุกคนที่รักเรา S&P ขอบคุณมิตรภาพบ้านแสงทอง สิ่งใดที่ซันพูดไม่ดีด้วยการกระทำก็ดี ใจก็ดีใดๆ ก็แล้วแต่ขอโทษทุกท่าน ปีใหม่แล้ว ไม่รักกันอย่าทำร้ายกัน ต่างคนต่างทำหน้าที่การงานให้ดีครับ แก้ไขเดินต่อไป มีใครไม่มีใครไม่เคยพลาด ไม่มีใครไม่เคยสมหวัง เปลี่ยนความคิดอคติ ขอบคุณปีเก่านะที่สร้างบทเรียนและเรื่องราวที่ดีและไม่ดีให้เจอต่อจากนี้ เดินหน้ากันปีใหม่ที่ดีครับ แฮชแท็กลิเกแอนด์หมอลำซิ่งพี่น้อง น้องซันก็โพสต์แคปชั่นยาวเหยียดพี่น้อง ก็ผ่านมาแล้วก็แล้วไป ขอเดินหน้าต่อไป บ่รักกันก็ให้ผ่านๆ ไป ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เนาะ ให้ลืมต้นอดีต เริ่มต้นกันใหม่ ปีใหม่ ปีหน้า ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ Happy New Year สุผู้สุคนเด้อพี่น้องจ๋า บอสแพรวพราวแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์อีโมจิหัวใจเลิฟเลิฟสามดวงพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย FC หลายๆ ท่านก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ นำคือกันพี่น้องจ๋า สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรือง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ น้องซันและน้องแพรว เก่งนะคะ รักๆ มากค่ะ ติดตามทั้งสองคนเลยค่ะ รักนะคะ พระเอกกับนางเอก สวัสดีปีใหม่นะคะ พระเอกกับนางเอก ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ค่ะ สวัสดีปีใหม่ ข้าพเจ้าขออวยพรให้น้องซันแอนด์แพรวพราวและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมหวังดังใจ ขอให้สำเร็จสมปรารถนาในทุกเรื่องทุกด้าน ขอให้หน้าที่การงานทั้งสองราบรื่นไปด้วยดี ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำๆ รวยๆ ตลอดไปเด้อจ้า ขอให้มี FC ติดตามและรักซันแอนด์แพรวพราวเยอะๆ อย่าให้มีอุปสรรคในการงาน ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยตามปกปักคุ้มครองซันแอนด์แพรวพราวตลอดไปด้วย นานด้วยเทอญ สาธุพี่น้องจ้า น่ารักที่สุดเลย ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้าแม่นพี่น้องจ้า จั่งใดก็ขอให้บอสแพรวพราว น้องซันวงศธร เฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้า พร้อมทั้งเอฟซีสู่ผู้สู่คน ปีใหม่แล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย